สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตเป็ดเทศกันนะครับ ที่ว่าผมเลี้ยงไว้ในสวน ซึ่งเดี๋ยววันจันทร์นะครับ ก็จะได้ไปส่งลูกเป็ดเทศนะครับ ให้พี่น้อง FC นะครับ ที่ว่าเพิ่นจองไว้ ได้เก้าตัวนะครับ รอบนี้นะครับ ได้เก้าตัวนะครับ ก็สิส่งให้พี่น้องทางเพชรบูรณ์นะครับ เพิ่นมาจองลูกเป็ดไว้ เป็นเป็ดเทศที่ว่ามันตัวใหญ่ โครงสร้างใหญ่นะครับผม แล้วก็ไข่ใหญ่ไข่ดก ซึ่งตอนนี้ที่สวนของผมก็มีพ่อพันธุ์ตัวเดียวเองนะครับผม แล้วก็แม่พันธุ์สามตัวกำลังกกไข่อยู่นะครับผม ส่วนหนึ่งผมก็นำไปฟักอยู่บ้านนะครับ มันเอามาฟักแบบนี้มันตายนะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมบ่ได้เฮ็ดฮังให้มันแยกกันนะ มันก็มาไข่ทับกันไว้ เฮ็ดให้เวลาลูกฟักออกมาเนี่ยมันตายนะครับ ผมก็เลยเอาไปฟักเองอยู่ตู้ก็ได้อยู่นะครับผม ก็ได้เปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับ ฟักตู้เปอร์เซ็นต์รอดสูง จุดเด่นของเป็ดเทศสายพันธุ์นี้นะครับ มันจะตัวโตมากๆ นะครับ ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ที่อยู่ด้านหลังนู่นนะครับ มันก็จะโตเต็มที่ก็ 4-5 โลเลยนะครับผม ส่วนตัวเมียก็สิประมาณ 3 โลขึ้นนะครับ แล้วก็เนื้อหลายไขมันหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะปล่อยเลี้ยงไว้ติดสระแบบนี้นะครับ ให้เขาได้ลอยเล่นน้ำ แล้วก็มันก็จะ เป็ดก็จะสะอาดสะอ้านนะครับ บ่มีกลิ่นสาบนะครับ เวลาไทบ้านเพิ่นมาซื้อไปทำประกอบอาหารเนี่ย เพิ่นจะชอบนะครับ เพราะว่ามันบ่มีกลิ่นสาบ แล้วก็ได้เนื้อหลายไขมันหน่อยนะครับผม เอาไปลาบเอาไปย้อยเนี่ยแซ่บนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยไข่มันฟองใหญ่ ฟองใหญ่ไข่ดกพร้อมนะครับ รอบนึงเนี่ยไข่บ่ต่ำกว่า 20 นะครับผม เนี่ยแม่นี่กำลังกกไข่อยู่นะครับ นี่กำลังกกไข่นะครับ กับประมาณชุดนี้กับประมาณ 20 กว่านะครับผม ที่ว่ากกไข่อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวก็สิเอามาเช็คเชื้อเบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้ลูกบ่นะครับ คันบ่เป็นตาได้ค่อยสิเอาไปฟักเองนะครับผม เพราะว่าอยู่สวนเนี่ยคันปล่อยฟักเองบ่ว่าจะเป็นมดแน่นะครับ มีกามาหลอยกินก็มีนะครับผม ปัญหาเยอะนะครับ แล้วก็มันอุณหภูมิมันบ่ค่อยได้นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เปอร์เซ็นต์รอดต่ำนะครับ แต่คันเฮาไปฟักเองอยู่ในตู้มันก็จะเปอร์เซ็นต์รอดสูงสำหรับไข่เชื้อนะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ มาอัปเดตการเลี้ยงเป็ดเทศ ผมก็เลี้ยงมา 2 ปีแล้วนะครับ สำหรับเป็ดเทศสายพันธุ์นี้ เป็นสายพันธุ์พี่น้องบางคนเพิ่นเม่นว่าเป็นเป็ดเทศกระบินนะครับ ที่ว่าโครงสร้างใหญ่นะครับ แล้วก็หลายคนก็บอกว่าเป็ดเทศที่ว่ามาจากต่างประเทศเลยนะครับผม ตัวนี้มันโครงสร้างใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อย ส่วนผู้ใดที่อยากได้ลูกเป็ดก็รอก่อนนะครับผม ตอนนี้มันฟักบ่ทันนะครับ มันฟักนำบ่ทัน เพราะว่ามันอัตราการรอดหน่อยนะครับผม แล้วก็ผมก็บ่มีพ่อพันธุ์หลายตัวนะครับ มีพ่อพันธุ์แค่ตัวเดียว ปีนี้บ่ได้ขายเป็ดเลยนะครับผม เนี่ยช่วงเกี่ยวข้าวสีข้าวเนี่ยพี่น้องทางบ้านเพิ่นก็มาถามทุกมื้อนะครับว่ามีเป็ดขายบ่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้านี้มันขายเป็ดดีนะครับ มีเท่าใดก็บ่พอนะครับผม เพราะฉะนั้นการเลี้ยงเป็ดก็อีกเป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการสร้างอาชีพ แต่ว่าพูดถึงการเฮาเลี้ยงหัวอาหารนะครับ มันก็เปลืองนะครับ เพราะว่ามันกินจุเป็ดนะครับ เฮาก็พยายามลดต้นทุนหัวอาหาร ให้พวกเศษอาหาร พวก ไอเศษหญ้าเศษผักพวกนะครับเอามาทดแทนกันนะครับแล้วก็ปล่อยเขาหากินน้ำน้ำแบบนี้ มันก็จะได้ลดต้นทุนในการใส่หัวอาหารนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่อย่างไรนะครับมาอัปเดตเป็ดเทศให้เบิ่งกันนะครับมื้อวันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับสำหรับลูกเป็ด9ตัวนะครับรอบนี้ได้9ตัวเดี๋ยวชุดต่อไปคันผู้ใดอยากได้ก็ค่อยจองไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ